สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยในช่วงรู้รอบขอบเหลี่ยม ตอนเทคนิคการทำปลากัด Black Milano สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะแชร์วิธีการทำปลากัดสี Black Milano ของทาง goldenbetta นะคะ ซึ่งเป็นความตั้งใจที่จะพัฒนาออกมาจากรุ่นสู่รุ่น ปลากัด Black Melano เป็นสีที่มีมานานแล้วค่ะ และในบางครั้งก็หายากอีกด้วย แต่หลายๆท่านรวมถึง breeder หลายท่านเองก็คงรู้จักปลากัดสีนี้เป็นอย่างดีนะคะ และก็ยังอยากจะทราบด้วยว่าเจ้าปลากัดสีนี้เกิดมาได้อย่างไร และในคลิปนี้เองทาง goldenbetta ก็ขอแชร์สิ่งที่เราได้ทดลองและเกิดขึ้นจริงมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียให้บางท่านได้ต่อยอดกันนะคะ ว่าแล้วไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องมาอธิบายถึงรุ่นแรกกันเลยค่ะ รุ่นแรกนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือสีเขียวหยกนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าคุณลูกค้าหลายท่านสอบถามถึงปลากัดสีเขียวหยกที่เคยทำมาเมื่อหลายปีแล้วค่ะ เราจึงตั้งใจทำปลากัดสีเขียวหยกขึ้นมาอีกครั้ง ปลากัดสีเขียวหยกนี้เกิดมาจากการที่เราเอาปลากัดสีบลูหรือน้ำเงินเมทัลลิกนะคะ มาผสมเข้ากับ Black Dragon หรือว่ามังกรดำค่ะ ลูกที่ได้ออกมาชัดเจนค่ะ เพราะทำ 2-3 คอก สีของลูกที่ได้มาเป็นสีเขียวหยกอย่างที่ท่านเห็นในคลิปกันเลยทั้งคอกค่ะ หลายๆท่านเกิดคำถามค่ะว่าสีเขียวมาได้อย่างไร ทั้งที่พ่อและแม่ไม่มีสีเขียวเลย เหตุผลก็เพราะทั้ง Blue Metallic และ Black Dragon ต่างก็มีพื้นสีมาจากสีเขียวค่ะ ผลที่ได้ก็เลยเป็นสีเขียวหยกค่ะ มาถึงรุ่นที่ 2 ทางเราได้นำปลากัดสีเขียวหยกที่ได้ในรุ่นแรก มาเข้ากับ Blue หรือน้ำเงินเมทัลลิกอีกครั้งค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือลูกปลาในคอกนี้เราจะได้ทั้งสีเขียวและสีน้ำเงินเมทัลลิก และที่สำคัญค่ะ มีหลุดสี Black Milano ออกมาประมาณ 10% ในคอกนี้ค่ะ สำหรับสีเขียวสีน้ำเงินเราไม่ขอพูดถึงค่ะ แต่เราจะมาขอพูดถึง Black Milano กันค่ะ ปลากัด Black Milano เป็นปลาที่มีเกล็ดออกสีดำ แต่ก็ไม่ดำสนิท จะมีสีน้ำเงิน เทา หรือเขียวเหลือบขึ้นมาเกือบทั้งตัวพร้อมกับสีดำค่ะ ซึ่งเป็นเสน่ห์มากๆเลยค่ะ อย่างที่ท่านเห็นในคลิป หลายท่านเกิดคำถามในใจใช่ไหมคะว่าสี Black Milano หลุดออกมาได้อย่างไร ทั้งนี้เพราะการกลับมาของสีดำที่ออกมาเป็น Black Milano ก็มีสีที่ถูกดึงมาจากสีเขียวหยกนั่นเองค่ะ ซึ่งสีเขียวหยกก็เกิดมาจาก Black Dragon ในรุ่นแรกไงคะ เมื่อเอามาผสมกับ Blue Metallic 3 สีถูกผสมปนเป มีสายเลือดพื้นสีมาตั้งแต่รุ่นแรก ก็ส่งผลให้ลูกปลาบางส่วนหลุดมาเป็น Black Milano อย่างที่เห็นกันเลยค่ะ นอกจากนี้บางท่านก็มีความเชื่อว่า ปลากัดเพศเมียของ Black Milano จะเป็นหมัน เพาะแล้วจะไม่ได้ลูก ซึ่งลุงอาเองก็เคยทดลองในสมัยก่อนค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ลูกจริงๆ แต่อย่างไรก็ดีทางเราจะทำการทดลองอีกสักตั้ง ที่จะเอาผู้และเมียของปลากัด Black Milano มาผสมกันค่ะ เพื่อต้องการจะย้ำสายและสีให้ออกมาในเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้น และมีสายเลือดที่นิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆรอติดตามกันนะคะสำหรับตอนต่อไปของการทำ Black Milano ให้นิ่งค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกนะคะว่า Black Milano นอกจากจะหลุดมาจากการเพาะตามที่รถเมย์ได้บอกนั้น ยังสามารถหลุดมาจากคอกสีอื่นได้อีกนะคะ ขึ้นอยู่กับเราต้นสายหรือที่มาของคอกนั้นๆ ว่ามียีนสีหรือมีการพัฒนามาเป็นอย่างไรค่ะสำหรับสิ่งที่เรานำมาแชร์เกิดจากการเพาะจริง การไล่สาย การพัฒนาแต่ละรุ่นด้วยตัวเราเอง จึงสามารถบอกเล่าเป็นเรื่องราว และมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันค่ะ แล้วคราวหน้าพบกันใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ